ก็เอาแล้วนะผมมา อยู่กับเกม ฟรีฟาย อีกเช่นเคยนะผมน้องๆ ก็ เดี๋ยวจะพาลงไปเอาอันนี้ก่อนเลยนะครับผม ไอตัวเลข7นี่แหละ ของมันจะได้ตึงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับมาชมใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวันอังคารนะผม ก็เป็นวันอังคารนะครับ น้องๆที่ไปโรงเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะ ส่วนพี่ก็แก่แล้ว คงไม่มีโรงเรียนรับแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเยอะนะ เพราะว่าพี่ต้องทำงานนะครับน้องๆ ส่วนใครที่มีเวลาเล่นก็ เล่นกันนะครับ มาเล่น ฟรีฟาย ด้วยกันได้นะครับผม ก็เราก็ เล่นไม่เก่งก็สามารถเล่นกันได้นะครับ อ้าว แล้วมันอะไรเนี่ย เกิดตั้ง2ครั้งตาย2ครั้งเลย เอานะครับผม เข้าหัวนะครับ ก็ 1,200 แล้ว เอาโดดไปนู่นแล้ว โอ้ยไปกันหมดแล้วอะ เรา แต่เราเพิ่งได้ 1,800 เอง แต่ก็น่าจะพอแล้วนะ ปืนก่อสร้าง ประมาณ600หรือเปล่า ส่วน ลูกซองควงก็น่าจะประมาณ900นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค 1,800 ก็น่าจะพอนะครับ นี่แหละ ปรับเอา โอเค ได้มาแล้ว ก่อสร้างกับลูกซองควงนะครับ ก็จะไป ที่ตู้นะ ไปซื้ออันนี้ ไปซื้อสโคปนะครับผม ก็ถ้าใครเข้ามาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ น้องๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แรงไดมอนด์4แล้ว ยังไม่ขึ้น3สักทีเลย ไม่ใช่ ยังไม่ขึ้นแดงสักทีเลยเนี่ย วันนี้แหละน่าจะขึ้นแดงนะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ โอเคเราได้สโคป4มาแล้ว เราจะฟาร์มตรงนี้สักนิดสักหน่อยก่อนนะ สโคปความร้อนกับสโคปสีอันไหนดีกว่ากันนะ เอาเฮ้ยเหรียญเหรียญเหรียญ กองเหรียญกองเหรียญ ว้าวกองเหรียญครับผม ว้าวกองเหรียญ โอเค เราก็พอมีเหรียญละ จะไล่เก็บเหรียญแถวๆนี้สักนิดสักหน่อยก่อนนะก่อนจะไปยิงคนนะ เอาเพื่อนดาว อะไรว่าเหรียญที่สะสมมา ต้องมาชุบเพื่อนอีก เหรียญอุตส่าห์หาอย่างยากลำบากนะกว่าจะได้แต่ละเหรียญ โอเคนะครับผม เราก็พอแล้วล่ะฟาร์ม จะหายิงคนเลยดีกว่า ยังไม่เจอคนเลยนะ ต้องวิ่งไปกับเบอร์4ป่ะ ต้องไปเป็นคู่เนาะ เฮ้ยปืนสลิง โอเคได้ปืนสลิงมาด้วย เกม ฟรีไฟ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะมันก็เป็นนี่แหละแนวเอาชีวิตรอดนะ มันก็บางคนก็อาจจะแบบ น่าเบื่อนะแต่ พี่ว่าพี่เล่นเพื่อความ สนุกนะคลายเครียดอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากมายเลย เกมมันก็ต้องมีตึงบ้างมีอันนี้บ้างนะ นี่ก็เล่นมาได้สักพักแล้ว หมายถึง stream ลง YouTube นะ ปกติเล่น ROV นะครับผมลง ROV ก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ แต่ก็เล่นบ้างนะ ROV อ่ะ ใครจะเล่น Free Fire ก็ add เพื่อนมาได้นะครับผม รถ นี่ฟัน เชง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  เหมือนเราแบบไม่มีอะไรทำอะ <laughs> ฟันรถเล่นเลย คือมันไม่มีคนจริงๆนะเนี่ยดูดิ ไปไหนต่อดี
ไปที่คลังแสง
ไปหาเบอร์3แล้วกัน เพื่อนเราบอกไปที่คลังแสง สงสัยมีกุญแจนะ แต่เราไม่มีแล้วเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนเบอร์3อยู่กับเพื่อนไว้เนาะ อย่าไปเล่นคนเดียวนะครับ เวลาตายขึ้นมาแล้วมันไม่มีคนชุบ เพื่อนเราเจอคนแล้วเนี่ย เพื่อนเราเจอคนแล้ว ข้างหน้านี่แหละ นี่ไงได้ยินเสียงเท้าอยู่ โอ้อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเนาะอยู่ข้างบน โอ้โหแตกหนึ่ง เดี๋ยวมันมีข้างล่างด้วยนะเมื่อกี้ มันเห็นมีคนยิงปืนอยู่ เพื่อนเราก็ยิงแตกไปตัวหนึ่งแล้วนะ ซุ่มก่อนซุ่มก่อน เพื่อนก็ตึงอยู่นะทำไปเล่นไป หมดแล้วมั้งคน เงียบละ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะใครที่ เพิ่งรับชมช่องผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ นี่ก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ชุดนี้ก็ได้มาตอนแรงแดงหรือเปล่านี่แหละนี่ ก็ของไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับผม ของไม่ค่อยแบบ หวือหวา สกินก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ซื้อนะครับผม ไม่ค่อยมีคนนะ นี่ก็เพิ่งคิวไปได้ตัวเดียวเอง ไปโดดยองๆอะไรอยู่ตรงนั้นนะทีม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ มันเป็น ตัวปั๊มยา ตัวปั๊ม EP เอาเพื่อนดาวอ่ะ เออเพื่อนดาว <laughs> เพื่อนตายแล้วล่ะไม่ใช่ดาวเพื่อนเฮ้ยมีคนว่ะ ตรงนู้นก็อีกตัวหนึ่งนะ จะเห็นตัวหนึ่งนะ ไปไหนแล้ววะ เห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย มันมากับตี้หนึ่งอะ เราจะชุบเพื่อนก่อน เพื่อนเราแตกหมดละ นั่นไงมันมาแล้วนะ เพื่อนเราออกไปแล้วเหรอ เพื่อนเราออกเกมเหรอ โอ้ขับรถได้ห่วยแตกมากเลยเรา ไปหาเข้าวงก่อนดีกว่า เกือบตุย โอ้ยแหลกอะไรวะ ข้อความแม่งเด้งมาอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ แต่ต้องหาปิดข้อความละ ช่วยไม่ได้หรอกเพื่อนเอ้ย จังหวะนี้ตัวใครตัวมันนะ โอ้ย โอ้ข้อความเด้งแล้ว โอ้โห มันเด้งอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ย ตายเลย